ขั้นตอนการสอบ GED 1. เปิด Account ใน ged.com เอาไว้เพื่อดำเนินการจองสอบ โดยต้องให้ข้อมูลที่ตรงกับในหนังสือเดินทาง เนื่องจากต้องใช้เป็นหลักฐานในการเข้าสอบ 2. GED สามารถสอบได้ตั้งแต่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ ในกรณีที่น้องอายุยังไม่ถึง 18 ปี จำเป็นต้องมีเอกสารยินยอมจากผู้ปกครองเพื่อยื่นทำเรื่องขอสอบ 3. ติวสอบหลักสูตร GED ทั้ง 4 วิชา ในระยะเวลาภายใน 1 เดือน เช่น หลักสูตร 90 ชั่วโมงของ The Planner Education ที่รับประกันผลสอบ หากสอบไม่ผ่าน สามารถเรียนซ้ำได้ฟรี 4. สอบ GED Ready ให้ผ่าน 155 คะแนน เป็นการทดสอบเสมือนจริง และประเมินว่าเราพร้อมที่จะสอบจริงหรือยัง 5. สมัครสอบผ่านเว็บไซต์ ged.com และจองวันสอบ โดยการสอบมีทั้งวันธรรมดาและวันเสาร์ทุกสัปดาห์ตลอดปี 6. เข้าสอบ GED ในสนามสอบที่สมัคร โดยเตรียมหนังสือเดินทาง เป็นเอกสารยืนยันตัวตนตอนเข้าสอบ สำหรับสนามสอบในประเทศไทย มีทั้งหมด 5 แห่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด 7. รอคะแนนสอบ GED ไม่เกิน 3 วัน 8. รอรับ Diploma แบบอิเล็กทรอนิกส์ได้หลังจากทำการออเดอร์ และแบบ paper รอประมาณ 14 วันทำการ 9. นำวุฒิ GED ใช้สมัครเข้าเรียนปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยรัฐ หลักสูตรอินเตอร์ หรือมหาวิทยาลัยเอกชน หลักสูตรไทยและอินเตอร์